นักร้องสเต็ปเทพพร้อมแต่งแฟนสาวนักแสดงไม่เกินปีหน้าลั่นเลือกคนนี้แล้ว ชินชินวุฒนักร้องสเต็ปเทพพร้อมแต่งแฟนสาวนักแสดงไม่เกินปีหน้าลั่นเลือกคนนี้แล้วเพราะจริงๆคุยกันเอาไว้อยู่แล้วมันเป็นอีกสเต็ปของชีวิตคู่ ยกให้เป็นคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวลิลลี่ภัณฑิราวินปานสิริธนาโชติกับนักร้องหนุ่มสายแดนชินชินวุฒอินทรคูศิลป์ที่ทั้งสองคนคบหาดูใจกันมานานเข้าปีที่สิบแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้ความรักหวานฉ่ำสุดๆหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นข่าวดีงานวิวาห์ของทั้งคู่กันหนักมากล่าสุด ยี่สิบ กุมภาพันธ์หนุ่มชินและลิลลี่ควงแขนกันมาอัปเดตชีวิตความรักพร้อมกับเผย plan งานแต่งของทั้งสองคนด้วยเรียกได้ว่างานนี้คนโสดตายเรียบเพราะอิจฉาความหวานของคู่นี้หนักมากงานนี้ยอมรับว่าชอบอวยพรผลัดกันอวยมองอนาคตด้วยกันค่อนข้างไกลมากๆ support กันทำงานของกันและกันงานนี้ชินบอกข่าวดีคือคิดไว้หมดแล้วไม่ได้เพิ่งคิดต้องบอกว่าเลือกแล้วไม่ได้จะไปไหนอยู่แล้วตั้งแต่แรกซื้อบ้านไว้แล้วด้วยลิลลี่ก็บอกว่าทุกวันนี้ เอฟ ชุดขาวเยอะมากเดี๋ยวจะมีทริปไปญี่ปุ่นแต่คิดว่าทริปนี้เร็วไปบอกฝ่ายชายเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่เก่งงานนี้ชินก็แก้ข่าวทันทีว่าถามหาของขวัญล่วงหน้าก่อนตลอดไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ได้ยังไงและตอนนี้ก็คุยกันแล้วว่าโฟกัสของปีนี้คือการทำบ้านบ้านเสร็จแล้วค่อยว่ากันข่าวขอแฟนสาวแต่งงานก็ให้รอดูไม่เกินปีหน้าอยู่แล้วเพราะจริงๆคุยกันเอาไว้อยู่แล้วมันเป็นอีกสเต็ปของชีวิตคู่